ขายได้เขาก็บอกขายได้ก็มาที่กรมที่ดิน มาถึงแล้วนั่งสักครู่หนึ่งก็มีน้องมาบริการพาเข้าไปโอนแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ สะดวก สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหญิงเกิดศรีค่ะ ได้ขายบ้านให้กับบริษัทบางกอกเอสเซทหมู่บ้านเวียงเทพ สงประภาดอนเมืองกับคุณเทโบ ซื้อไว้แต่ไม่ได้อยู่ ซื้อไว้นานแล้ว 32 ปีจ้ะ บ้านที่เราอยู่มันไกลจากที่บ้านนี้ เอาทิ้งไว้ก็ไม่มีคนอยู่บ้านก็จะโทรมเราก็เลยอยากขายก็ขาย เริ่มขายบ้านก็ต้องติดต่อคนขายค่ะ เราแก่แล้วมันจะขายยังไงก็เริ่มหาคนขายให้ก็ได้คุณเทโบนี่ขายให้สำเร็จเรียบร้อยบริการดีเขาช่วยเหลือค่ะ ช่วยเหลือติดต่อหาลูกค้าให้ พอมีคนติดต่อสนใจเขาก็โทรมาบอกเราบริการดีค่ะ ก็ติดต่อกันบ่อยๆว่ามีคนมาดูมาอะไรเขาก็โทรไปติดต่อคุยติดต่อกัน ขายได้เขาก็บอกขายได้ก็มาที่กรมที่ดิน มาถึงแล้วนั่งสักครู่หนึ่งก็มีน้องมาบริการพาเข้าไปโอนแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ สะดวก บริการดีค่ะ มีลูกค้ามาติดต่ออะไรเขาจะโทรบอกเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามีคนมาดูนะอะไรอะไรก็จะติดต่อให้บ่อยๆ แล้วก็ให้ความสะดวกเราคนขายให้ความสะดวกเรารู้ พอมีลูกค้ามาซื้อเขาก็พาเรามาที่กรมที่ดินเมื่อกรมที่ดินจะมีน้อง มาต้อนรับเราแล้วก็พาเราเข้าไปข้างในไปโอนบ้าน ง่ายด้วยไวด้วยสะดวกด้วย บริการดี
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ